ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะแหมศึกระหว่างแดงกับน้ำเงินเนี่ยเอาจริงๆก็มีหลายเรื่องนะคะ เรื่องสวเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ากรณีเรื่องของเอาพายกับเขากระโดงเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่ดูเหมือนก็จะยังสู้กันอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราพูดคุยกันกับทางท่านวีระสมความคิดกันหน่อยนะคะว่าเรื่องนี้ตกลงใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างเขากระโดงกับเอาพายเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะท่านวีระคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านวีระครับตกลงอ่าวพายเนี่ยมาเป็นของใครกันแน่และเขากระโดงเป็นของใครกันแน่เริ่มเขากระโดงก่อนเลยอันนี้ตกลงเขากระโดงเนี่ย รถไฟอดรับประทานแล้วใช่ไหม
ครับ เขากระโดงเนี่ยนะมันเป็นของรัฐ นะที่ดินเนี่ยนะครับหลักเลยนะครับมันก็เป็นที่ดินของรัฐนะ
ครับ
เป็นที่ดินที่ร.5ท่านได้ให้กับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนะ มันชัดเจนอยู่แล้วนะคำพิพากษาของศาลก็ยืนยันอยู่นะครับ ในส่วนของกรณีที่ดินอาพายเนี่ยนะ มันไม่ใช่ที่ธรณีสงฆ์นะ
ครับ
ครับเพราะว่า ทางวัดธรรมิการามเนี่ยเขาได้ รับเงินแล้วนะ
ครับ
เราจะมายกให้มาเป็นที่ธรณีสงฆ์อีกนี่มันไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ครับเพราะว่าจะไปบอกว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์เพราะว่าทางวัดเขาไม่รับเขาขาย นะครับแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเมืองมันก็จะพยายามมาบีบให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ให้ได้
อืม
นะครับแล้วกรมที่ดินเนี่ย
อืม
นะก็จะมาเพิกถอน นะไอ้อะไรอะกรรมสิทธิ์ นะครับที่ตอนนี้มันมีคน
ใช่ค่ะ
เขาออกเป็นโฉนดเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้วก็จะ มาเพิกถอนแล้วให้กลับมาเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ยนะครับแต่ไอ้ที่ เขากระโดงอ่ะ นะ
ค่ะ
ทำไมไม่เพิกถอนสักทีล่ะให้มันเป็น
เออ
อืม
ที่ดินของรัฐไอ้ที่มันออกโฉนดโดยมิชอบทั้งหลายอ่ะ
เออ
กรมที่ดินทำไมมันยึกยักยึกยักอยู่นะ
เออ
เห็นไหมครับคือปัญหาสองอันเนี้ยก็คือมันเป็นปัญหาการเมืองแล้วตอนนี้นะครับ
อืม อืม ทีนี้เห็นว่าทางรฟทเนี่ยเขาก็จะมีการไปฟ้องที่ศาลปกครองอะค่ะจะยื่นฟ้องศาลปกครองว่าคำสั่งและคำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเห็นว่าจะยื่นภายในเดือนนี้มุมของท่านวีระคิดว่าระหว่างการมาฟ้องศาลปกครองใหม่ กับไปฟ้องขับไล่อันไหนมันจะง่ายกว่ากันคะ
อะไรที่มันทำได้ก็ให้มันทำเถอะอะไรที่ทำแล้วให้มันถูกต้องนะครับแล้วเป็นธรรมเนี่ยนะมันก็ควรทำแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะผมบอกให้เลยนะมันขนมจีนผสมน้ำยานะ
อ้าวนะครับ
ก็มันพอกันนะ <laughs> นะครับก็คือไอ้ อะไรอ่ะไอ้การรถไฟอ่ะนะที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยสนใจอ่ะนะเพราะว่าอย่างว่าเนี่ยนะผู้ว่าการรถไฟมันก็อยู่ภายใต้อำนาจของรัฐมนตรีคมนาคมแต่รัฐมนตรีคมนาคมมันมักจะเป็นคนของภูมิใจไทย
ครับ ใช่ครับ
นะมันก็เลยไม่ทำอะไรเนี่ยผมดำเนินคดีไปแล้ว2 คดีนะครับท่านบรรณวิทย์
ครับ
นะผมยื่นปปช.ไปเนี่ยดำเนินคดีกับไอ้ผู้ว่าการรถไฟเนี่ย
โอ้ดีครับดีครับเอามาเลยครับฮะ
นะ ครับ เนี่ยที่กรณีที่มันละเว้นเนี่ยนะแทนที่เรื่องของมันเองมันก็ไม่สนใจที่จะไปเอาเรื่องเอาราว นะผมถึงบอกมันพอกันนั่นแหละนะ
อืม
และในส่วนของไอ้ อะไรอะกรมที่ดินเหมือนกันผมก็ดำเนินคดีกับอธิบดีกรมที่ดินกรณีที่มันยึกยักยึกยักไม่เพิกถอนหลังจากที่มีคำพิพากษาตั้งแต่ปี 64 65 แล้วนะครับ ผมก็ดำเนินคดีตอนนี้คดีมันก็ไปค้างอยู่ที่ปปช.นี่แหละครับ
อืม ถ้าเปรียบเทียบ ในทางการเมืองนะคะ การเอาเรื่องเนี้ยเรื่องเขากระโดงกับเรื่องเอาพายเนี่ยมาเล่นกันเนี่ยค่ะถ้าในทางการเมืองท่านวีระคิดว่าใครจะชนะคะ
มันยังพูดไม่ได้นะว่าใครจะชนะแต่ประชาชนแพ้
เออใช่ใช่ใช่
ชาวบ้านประชาชนแพ้
เออ
เพราะเราเป็นเหยื่อของไอ้พวกนักการเมืองมันเอามาเล่นมันเอามาต่อรองกันเอามาบีบกันนะ
อืม
แต่ประชาชนแพ้ครับทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับบอกได้เลย
อืม
อืม แล้วเรื่องฮั้วสวก็ถูกมองว่าเป็นศึกระหว่างแดงกับน้ำเงินเช่นกันท่านวีระมองแบบนั้นเหมือนกันไหมคะ
ในที่สุดแล้วก็เจ้าคอยดูเถอะ
อ๋อ
นะ ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า มันก็ต่อรองกันทางการเมืองนะ อย่าลืมว่าไอ้ผลประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยมันไม่มีใครยอมใครหรอกนะมันก็ต้องเอาตัวรอด นะครับอย่างที่ผมบอกทั้งหมดแล้วเนี่ยประชาชนนั่นแหละครับนะเดือดร้อนเสียหายและเป็นเหยื่อ
แพ้ ใช่
นะให้ไอ้พวกนี้มันเอามาต่อรองกัน
ใช่ครับ
อืม ขออนุญาตเรียนถามเจาะไปในที่ประเด็นเรื่องของเขากระโดงหน่อยนะคะ จริงๆก็มีคำพิพากษาออกมาทั้งศาลปกครองสูงสุดทั้งศาลฎีกาแล้วก็มีอันนึงศาลอุทธรณ์ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ทำไมถึงยังไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้ท่านวีระมองยังไงบ้างอะคะ
ก็
สายหลุดไหมคะ
มันก็นั่นแหละครับนะ ไอ้คนที่มันควรทำหน้าที่มันก็ไม่ทำหน้าที่นะแล้วก็แต่ไอ้เจ้าหน้าที่ที่มันมีอำนาจหน้าที่ก็อย่างที่ผมบอกนะมันเจอไอ้ตัวใหญ่ที่มีอำนาจเหนือมันเนี่ยนะ
อืม
คอยสั่งการอยู่นะครับมันก็ ทำอะไรไม่ได้นะ
เนี่ยผมเชื่อท่าน
อืม
มีแค่นี้แหละครับนะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละประเทศไทย
วีระเลย ใช่ ผมเชื่อท่านวีระเลย
มันมีธงประเทศไทยมันมีธงมันไม่ได้มีเรื่องตรงไปตรงมา <laughs> มันอยู่ที่ธง
อ่าใช่ดู
<laughs> ใครถือธงคนนั้นก็สั่งได้ซ้ายหันขวาหัน ไอ้เรื่องที่จะทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติและประชาชนมันไม่ทำหรอกครับไม่มีหรอกครับผมถึงบอกนะประชาชนเป็นเหยื่อทั้งนั้นนะครับ
ใช่ ก็ดูง่ายๆนะดู DSI แล้วกันกรรมการ DSI ที่เป็นตำรวจไม่มาสักคนสองครั้งติดต่อ
ครับ
บังเอิญอย่างนี้มีเหรอ
ครับ ครับ
เออ
ก็เนี่ยดูเห็นไหม
เออ
แล้วตำรวจมันไปกินข้าวกับใครอ่ะ
เออนั่นแหละ
<laughs> เขาก็รู้กันอยู่นะ
อ่า
มันไปกินข้าวกับใคร
ประธานตำรวจเป็นใครอ่ะประธานกตลใครอ่ะจบ
นั่นแหละ
นั่นเลย
อืม
ตอนนี้มัน ไปสังกัด สีไหนเนี่ยเห็นไหม
เออ
ประเทศไทยมันอย่างเงี้ยนะ ผมถึงบอกอย่าไปหาเลยความยุติธรรมในเรื่องตรงไปตรงมาไม่มีหรอกครับ
ฮะ
อืม
ก็ดูง่ายๆครับอยู่ก็ตอบบอกว่าไม่ต่อแล้วไอ้แข่งโมโต้จีพีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเลิกแล้วโอ้โหอาจารย์ใหญ่ยั่วหน่อยเดียวโอ้โหเตรียมตบเตรียมแหลกลานอ้าว
อย่าไปหาเลย อืม อืม
คงไปมีดีลแล้วออกขอบคุณ
อืม
รัฐมนตรีท่องเที่ยวเลยว่าแหมขอบคุณที่ต่อสัญญาไปอีก5
ครับ
ปีให้นะ4 แล้ว 5 ปีจบไหมล่ะ
ครับ มันเป็น
เออ
อะไรอะดุลพินิจ
เออ
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจอยู่กับธงหมดอะนะ DSI จะทำเรื่องอะไรเนี่ยนะอย่าไปอ้างเลยว่าจะต้องมีคณะกรรมการ นะ DSI จะต้องเป็นคนกำหนด คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะถ้า DSI อยากจะทำแม่มันก็ซิกแซก นะรับจนได้นะหาเหตุจนรับแต่ไอ้เรื่องที่มันไม่อยากรับเนี่ยนะ
ใช่ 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 ใช่
พอมีใบสั่งเนี่ยมันก็ปัดตกง่ายๆว่าไม่รับ
ใช่
ทั้งๆที่มันเข้าเงื่อนไขหมดนะความเสียหายเกินพันล้าน
ใช่ ใช่
นะ
ใช่
เรื่องอะไรต่างๆมันไม่รับเฉยเลยผมถึงบอกว่าประเทศนี้อย่าไปหาเลยนะ
เออใช่ อืม
ไอ้ความยุติธรรมมันไม่มีมันมีที่ไหนละความยุติธรรม
เออ
นะไม่มี
แต่เรื่องฮั้วสวเนี่ย คำถามนี้อาจจะดูงี่เง่านะคะ แต่อยากจะเรียนถามตรงๆเลย ในมุมของท่านเนี่ยตกลงมันฮั้วกันจริงๆไหมคะ
เอามันชัดเจนแล้วมันฮั้วกันอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ต้องถามนะครับคนเขารู้กันทั้งประเทศ
อืม
ใช่ก็ ไอ้ผู้สื่อข่าวหลายคนก็บอกมองจากดาวอังคารเลยยังรู้เลยแม่งโกงกันเออ แต่ DSI ไม่ไอ้แต่กกตไม่รู้เออ
ถ้า เออนี่ถ้าอย่างนั้นกกต.ทำอะไรอยู่อะคะ
กกต.มันจะทำไงเมื่อทำตามใบสั่งอะดิ
เออใช่ใช่ใช่
มันตอบง่ายๆมันจะไปทำอะไรทำตามใบสั่งมันเด็กของใครอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
นะไอ้แหวงเด็กใครไอ้แหวงเด็กใคร
ใช่ เออ เออมาจากใครอ่ะ
ไอ้แหวงมันใครอ่ะ
เออบ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์อ่ะเออจบไหม
แล้วอย่างนี้เราจะพอฝากความหวังที่ DSI ได้ไหมคะ
โอ้อย่าไปหวังเลยครับนะ ไปหวังอะไรนะ มันก็ต่อรองกันนะครับ
อ๋อ แปลว่าท่านมองว่าเอาเรื่องนี้
ผม ก็บอกแล้วนะ ถ้ามันไม่อยากทำยังไงมันก็ไม่ทำ แต่ถ้ามันอยากจะทำเดี๋ยวมันก็ซิกแซกทำจนได้นะครับ
อืม อืม อย่างนี้พอจะมีช่องทางไหนที่ประชาชนจะสามารถร่วมจัดการหรือว่าร่วมตรวจสอบได้บ้างไหมคะ
ทีนี้ก็เราก็ต้องเกาะติดแล้วก็ต้องคอย อะไรอ่ะอันนี้ฮะ คอย ให้ความคิดความเห็นนะไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับเราก็ทำได้แค่นี้แหละครับนะช่วยกันนะ
อืม
พูดช่วยกันที่ผมไม่มีช่องทางอะไรผมก็พูดตรงๆอย่างนี้นะครับผมไม่อ้อมค้อมนะครับผมก็บอกว่าตรงๆอย่างนี้แหละครับ
อืม อืม อ่า อืม
ใคร
อืม
เห็นด้วยกับผมเขาก็ช่วยกันเผยแพร่ต่อนะครับเราก็ต้องอย่างนี้แหละ ไอ้พวกนี้มันอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างไอ้พวกนี้นะ มันหน้าด้าน
เออ
นะครับมันให้ตายมันก็ทำเป็นไม่รู้สึกหรอกครับมันไม่รู้สึกรู้สาเพราะอะไร
ใช่
เพราะด่าก็ด่าไปมันไม่ได้ติดคุกติดตารางเนี่ย
เออใช่
นะไม่มีใครไปเอามันติดคุกติดตารางได้มันไม่กลัว
ใช่ใช่ ใช่
นะพวกนี้มันหน้าด้านครับโถ
อืม
อย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้นะเขาก็รู้กันอยู่แต่หลายคนเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่ามันหน้าด้านนะ
<chuckles>
ด่ามันให้ตายมันก็เฉย นะมันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็เห็นว่าเอ๊ะ มันไม่เห็นเป็นอะไรนี่ก็แสดงว่าไอ้ที่เขาด่ามัน ก็ ไม่จริงหรือเปล่าเพราะไม่เห็นไม่มีใคร ไปเอามันติดคุกติดตารางได้เนี่ยสังคมไทยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เออใช่ ใช่ ใช่
อืม แล้วในมุมของท่านวีระมองว่าการที่ถ้าเรื่องนี้ DSI ตั้งต้นจากอั้งยี่กับการที่ DSI ตั้งต้นไปที่ฟอกเงินเนี่ยเหมือนต่างกันไหมคะความยากง่าย
โอ้ต่างกันเยอะต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
อ๋อ
ต่างกันเยอะนะ
อืม
ตั้งได้แค่ ฟอกเงินเนี่ยไม่ได้ตั้งอังยี่เนี่ยนะเดี๋ยวสอบไปเนี่ยฟอกเงินนะอำนาจมันก็ต้องไปประสานกับปปง.เป็นหลัก
อ่าใช่ใช่ใช่
นะเสร็จแล้วเนี่ย DSI อ้างว่าเดี๋ยวสอบไปเจอเส้นทางเจออะไรแล้วเนี่ยก็ค่อยเล่นงานเรื่องอ้างยี่อ่ะโถอย่าให้พูดเลยไม่มีทาง นะ
อ๋อ
มันก็เอาไว้แค่ต่อรองกันเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
อ๋อ ที่ทาง
ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
อืม ที่ DSI ออกว่าบอกว่าเริ่มจากฟอกเงินเดี๋ยวมันก็จะไปสู่อั้งยี่ได้มันไม่ง่าย
โอ้โห อ้างยี่มันยังไม่มีปัญญาตั้งเลย
เออใช่
อ้างยี่ยังไม่มีปัญญาตั้งเลยก็โดเลิกพูดอย่าไปเชื่อมันไอ้โกหก
เออเออ
เป็นไปได้ไหมคะที่อั้งยี่ตั้งไม่ได้เนี่ยเพราะอาจจะมีความเห็นทางกฎหมายจากบางส่วนที่มองว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของ DSI ที่จะมาดำเนินการในเรื่องฮั้วสวอะค่ะ เป็นไปได้ไหมคะท่านคะ
ก็ มันทำกันไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วไง
ครับ
อืม
มันทำกันไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วไง
อืม
อ๋อ คือหมาย
ถ้ามันทำได้มันมีเหรอมันจะ ไม่ทำ
เออใช่
อื
ใช่ใช่
ม
นะครับเลิกพูดแล้วครับมันโกหกนะผมบอกให้เลย ผมไม่เชื่อพวกนี้หรอกมันโกหกเล่นละครกัน
เออ
ใช่
โอ้
ใช่
พูดถึงเรื่องเล่นละครเนี่ยในสภาตอนนี้ก็ถูกตั้งคำถามกันเหมือนกันนะคะว่าเล่นละครอะไรกันหรือเปล่ามุมของท่านวีระนี่คิดว่าเราในฐานะประชาชนจะได้ดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันจริงๆไหมคะ
ผม อยากจะพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่ว่าพรรคส้มหรือ รัฐบาลเนี่ย นะ
ครับ
ไม่ต้องมาเถียงกันหรอกว่าจะได้พูดกี่วัน
อืม
นะ
กี่ชั่วโมง
ไม่ต้องมาเถียงกันหรอกว่าครับว่าจะต้องเอาชื่อทักษิณออกหรือไม่
ค่ะ
ประเด็นผมเนี่ย ถ้าพรรคส้มเนี่ยมีข้อมูลเด็ดนะ พูดแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ย นะเสร็จแล้วก็ยกมือแพ้ แต่ประชาชนทั้งประเทศ เห็นด้วยเลยนะ กับข้อมูลเด็ดเนี่ย
เออ
แค่นี้ก็มีผลแล้วครับ
ใช่ใช่
แค่นี้มีผลแล้วครับไม่ต้องไปพูดถึง24ชั่วโมงหรอกครับ
เออใช่
ขอแค่พรรคส้มเอาหลักฐานเด็ดจริงๆออกมาแฉในสภาหรอกครับครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้วให้ไอ้รัฐบาลมันยกมือให้พวกมันผ่านก็ตามแต่เถอะ
เออ
อยู่ลำบากเหมือนกันนะรัฐบาล เพราะถ้าประชาชนเห็นข้อมูลของพรรคส้มที่เด็ดจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ผมบอกเลยยังไงก็อยู่ไม่ได้ครับ <laughs> นะ
อ
ยังไงก็อยู่ไม่ได้หรอกครับต่อให้มันยกมือนะให้พวกมันเนี่ยผ่าน
ืม
ยังไงก็ตามแต่เถอะก็ไม่รอดครับ สำคัญว่าพรรคส้มมีข้อมูลเด็ดจริงไหม
อืม
ถามอย่างนี้ดีกว่า
อืม เพราะก็มีคนกังวลกันอยู่เหมือนกันนะคะว่า จะเป็นแบบที่ท่านวีระบอกหรือเปล่าก็คือไอ้เรื่องข้อมูลเนี่ย กลัวว่าจะไม่มีเนี่ย <chuckles> ส่วนตัว
ก็เราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่รู้ไง
อืม
<laughs> เราก็ไม่รู้ไง
อืม แต่การที่เขายอมถอดชื่อคุณทักษิณออกจาก
นะครับ
ในส่วนของญัตติเนี่ย ท่านวีระมองว่าเสียรังวัดไหมคะ
ไม่เสียอย่าไปเสียเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
มันก็ไม่เสีย นะ ก็ถ้า ดึงดันไป นะคนเขาก็จะมองว่าอ้าวถ้าอย่างนี้มันก็ อะไรวะ ไม่อะไรอ่ะไม่อยากจะให้มีการอภิปรายหรือไง อยากจะให้ล้มไปใช่ไหม มันก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ
<chuckles>
อืมใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าพอถอนชื่อทักษิณออกแล้วมันจะได้มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะตอนนี้มันก็ยังไป
ใช่มันก็ไม่ให้เออ
ติดเงื่อนไขอื่นอีกนะ
อ่ะ
ตอนนี้มันก็ยังติดเงื่อนไขว่าตกลงมันจะเอากี่วันกี่อะไรอีก
ใช่
ยังเถียงกันอยู่ไม่จบ
มันเดินทีละก้าวกินทีละคำครับท่านวีระแล้วมันก็แดกหมดเลยครับก้าวไกลหรือประชาชนก็แห้วแดกนะครับ
ครับ
เจ็บแล้วไม่จำ
เนี่ยผมถึงบอกไงครับว่าขอให้พรรคส้มมีข้อมูลเด็ดจริงๆเถอะ นะพูดแค่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวเอาหลักฐานแฉเลย นะให้คนดูทั้งประเทศเนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามันจะอยู่ได้ไหมรัฐบาลเนี่ยต่อให้มันยกมือนะอภิปรายเสร็จแล้วก็ยกมือให้พวกมันผ่านให้ตายเถอะยังไงก็อยู่ไม่ได้มันสำคัญอยู่ที่ข้อมูลมันเด็ดจริงไหม
เออ อืม อืม
หัวใจมันอยู่ตรงนั้น
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นข้อมูลจากที่เราเห็นตามข่าวกันเนี่ยก็ ไม่น่าจะสะเทือนซางรัฐบาลใช่ไหมคะ
ข้อมูลถ้ามันไม่เด็ดจริงก็โดยจะมา อภิปรายทำไม 3-4 วัน <laughs> ไม่มีประโยชน์
อืม
คนก็ไม่อยากมานั่งฟัง 3-4 วันหรอกครับคนก็อยากนั่งฟังข้อมูลที่ว่าเด็ดจริงๆอ่ะ
อืม
ที่ไม่ควรที่จะให้รัฐบาลบริหาร
อืม อืม
แต่ถ้ามีเอาออกมาเลยออกมาพูดเลย
อืม
อืม
นะ ต่อให้รัฐบาลจะมีเสียงข้างมากมันก็อยู่ไม่ได้นี่หัวใจมันอยู่ตรงนี้
อืม จะได้รู้หมู่รู้จ่ากันไปเลยเออว่าโกง
อืม
หัวใจอยู่แค่นี้เอง
ยังไง เออโกงยังไงเอากันอย่างนี้เลยเออ
ใช่เอามันออกมาเลยโกงยังไงเลวยังไง
ไปต่างประเทศใช้เงินไปเท่าไหร่อยู่ห้องวันละกี่แสนเออ เอากันอย่างนี้เลย
เอามาแฉให้จัดจะพูดไปเลย
เออ
นะแล้วสื่อก็ช่วยกันรับลูกต่
อืม
อให้รัฐบาลมันหน้าด้านยกมือโหวตกันให้พวกมันนะ
ฮะ
ผ่านไปมันก็ผ่านไปได้แค่ไม่กี่วันแล้วครับเดี๋ยวการเมืองนอกสภาก็จัดการเองนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
อย่าลืมนะมันมีการเมืองในสภามีการเมืองนอกสภานะ
ใช่ก็แบบที่ผมแนะนำอ่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยรัฐบาลมันกระเด็นเพราะการเมืองนอกสภา
อืมใช่
อืม
แบบที่เราแนะนำอะครับบอกว่าเขาจะกี่วันก็ไม่รู้ก็ไม่ต้องอภิปรายมันเลยไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้คุณก็ไม่ให้อภิปรายเปิดมันข้างสภา เช่าโรงแรมอะไรก็ได้เออแล้วถ่ายทอดสด
นั่นไง ก็ใช่
ก็ที่ฝ่ายรัฐบาลยังไปจัดที่โน่นนี่นั่นเลยขายบัตรใบละแสนน่ะโต๊ะเป็นละล้านยังคนเต็มเลยนะ ไอ้นี่เราก็ไม่ต้องขายถ่ายทอดสดเลย
ครับ ครับ
ดูดิมันได้ไหมล่ะอยู่ได้ไหม เดี๋ยวท่านวีระมา
ทำได้ไหมล่ะแก
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ท่านวีระเนี่ยฝากถึงฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลหน่อยค่ะ เพราะบางคนก็กลัวกันเหมือนกันว่าที่ถอนชื่อคุณทักษิณออกเนี่ย เดี๋ยวถ้าพูดหรืออะไรไปพาดพิงเนี่ยจะอภิปรายกันจนประชาชนก็อาจจะแทบไม่ได้เนื้อหาสาระอะไรอะค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าฝ่ายค้านเนี่ยนะ จะตั้งใจอยากจะถึงอ้างว่าถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องซักฟอกนะครับ คราวนี้การซักฟอกของคุณเนี่ยหลักฐานคุณเนี่ยเด็ดจริงไหม
ครับ
หลักฐานคุณเด็ดจริงเนี่ยคุณก็เอาเข้าประเด็นเลยคุณไม่ต้องไป ขี่ม้าเลียบค่าย
เออใช่
นะครับเอาเลยตรงๆเลยเอาให้ประชาชนได้เข้าใจเลยให้ได้เห็นเลย นะครับนะเสร็จแล้วก็ไอ้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะถ้าคุณสุจริตจริงเนี่ยคุณก็อย่าไปตีรวน คุณอย่าประท้วงนะเขาไม่ได้ผิดข้อบังคับก็ไม่ต้องไปประท้วงเขา
เออ
นะ ถ้าการเมืองมันทำได้อย่างนี้นะโอเค นะมันก็จะทำให้ นะการอภิปรายนะมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง
อืม
นะครับทำได้ไหมล่ะ
เออใช่
ค่ะ แหมวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวีระสมความคิดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับที่กรุณาฝ่าดงรถติดมา
ครับ
อ๋อ
ครับครับ
วันนี้รถติดมาก
เสียดายนะเนี่ยเดินทางมานี่ก็ยังติดอยู่เนี่ย
ใช่ฮะ
<chuckles>
ผมโฟนอินจบแล้วเนี่ยมันก็ยังติดอยู่
ใช่ฮะ
<laughs> ยังไม่ขยับ
โอ้ ค่ะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับครับ
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะ
ไปดูกับอาจารย์คมสัน
โพคงในตอนหน้า
นี่อดีตรองอธิการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะ
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึง ฝากผลิตภัณฑ์นะคะที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะแล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดสินค้าใต้คลิปได้เลยนะคะพักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ